งานเช้าพอมาถึงที่ต้องทำทุกวันเปิด unit เปิด unit แล้วก็ ต้องเอา สายพานพวกนี้ มา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่นะคะมาลงตรงนี้เพื่อที่จะทดสอบว่าเออ น้ำและลมทำงาน ปกตินี่แล้วมันก็จะวิ่ง ดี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 ดิ้งไป อืมอ่าวิ่ง แล้วก็ อันนี้คือต้องเปลี่ยนทุกวัน ที่นี่แต่ละห้องจะมีสามถึงสี่อัน ต่อห้องเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนทุกวันอันนี้จะเป็นคล้ายๆซิลิโคน เอามาวางเพื่อที่ว่าเวลาเราวางอะไรแบบนี้มันจะได้ไม่กระแทกกับ อันนี้เนาะจะได้ไม่เสียงดังแค่นั้นเอง สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีเลยนะอุ้ยวันนี้ตาปูดมากตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้าสิบนาทีมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเตรียมห้องกันนะคะก็เช้านี้เราจะมีทำ implant เนาะสองชั่วโมงวันนี้บีช่วยหมอเจ้านายเนาะก็เขาจะเป็นคนทำ implant นะคะหมอคนอื่นจะไม่ทำ มาเดี๋ยวเราจะมาเตรียม เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะวางถาด ถาดแล้วก็ นี่หนึ่ง เช้านี้เราก็จะเตรียม ยาชาก่อน ยาชาทำ implant เนาะก็ทำ กี่ซี่อะสามซี่วันนี้นะคะก็ เตรียมยาชาไปเลยสามหลอดนะจ๊ะแต่ว่าซี่ไหน ขอดูก่อน หนึ่งสี่ค่ะหนึ่งสี่ก็คือ หลังฟันเคี้ยว ก็คือจะใช้เข็มเล็ก เข็มฉีดยาเล็ก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะวางกลับคืน เห็นบีเตรียมตอนเช้าอย่างนี้เฮ้ยพี่ๆทำไมไม่ใส่ถุงมือเมื่อกี้ทำการล้างมือสะอาดมากแล้วก็ แล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อไปนะคะก็ก็ไม่ต้องใส่เนาะ อย่างบีช่วยหมอเจ้านายบีเนี่ยปกติเขาจะมีคนไข้เยอะกว่าทุกหมอเลยแต่ว่าวันนี้เช้านี้นะคะเรามี <coughs> implant สองชั่วโมงก็จะแค่หนึ่งคนปกติแปดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยจะมีสามคนสามคนนะแล้วก็ เช้านี้มีแปดโมงนะคะแล้วก็ถึง สิบโมงแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบวันนี้มีรวมแค่สิบคนปกติจะประมาณ สิบห้า สิบหก คนเนาะวันนี้งานหลักๆของเราก็จะเป็น implant นะคะแล้วก็ ตรวจฟันคนไข้นัดตรวจฟันอันนี้ก็คือที่เราเชิญคนไข้มาตรวจฟันเนาะประจำปีนะคะแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืม implantialianus ก็คือ พิมพ์พิมพ์ปาก หลังจากที่เราฝังรากฟันเทียมเนี่ยลงไปในกระดูกแล้วเราก็จะมีมาพิมพ์ปากนะคะหลังจากที่รอสามถึงหกเดือนเนาะก็จะมาพิมพ์ปากวันนี้แล้วก็เอ็กซเรย์ดูว่าเออ รากเทียมที่เราใส่ไปเนี่ยโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคแล้วเราก็จะพิมพ์ปากคนไข้เพื่อที่จะพร้อมที่จะไปทำฟันปลอมเนาะโอเคมาเดี๋ยวบีขอแต่งห้องก่อนเอ้ยจัดห้อง อ่าอันนี้ก็จะโดยประมาณนะคะก็จะมีถุงมือหมอหมวกแล้วก็อันนี้จะเป็นเซตนะคะก็จะเป็นแบบว่าผ้าปูรองอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับเซตผ่าตัดนะคะแล้วก็จะมีสายสำหรับอันนี้ นะคะหัวกรอเนาะแล้วก็จะมี ได้แบบเย็บแผลแล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า suction แบบอันเล็กเนาะแล้วก็สำหรับ ผ่าตัดโดยเฉพาะแล้วก็จะมี blade แล้วก็จะมีน้ำเกลือแล้วก็จะมี syringe แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แก้วนะคะที่จะใส่น้ำเกลือเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวกรอ ที่จะเอาไปต่อกันนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตผ่าตัดนะคะเซต สำหรับทำฟันปลอมนะแล้วก็สำหรับ แล้วก็สำหรับ implant นะคะหมอจะเป็นคนเลือกเองเนาะว่าขนาดไหนแบบไหนเพราะหมอก็ต้องดูฟิล์มเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่งเนาะจาก คอมพิวเตอร์เขา ก็โดยรวมเช้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของบีบีก็เห็นที่ใส่หมวกเมื่อกี้ใช่ไหมบีก็ต้องเปลี่ยนหมวกนะแล้วก็อันนี้ ถุงมือก็ต้องนี่นะคะอันนี้จะเป็นถุงมือสำหรับผ่าตัดเนาะอันนี้จะเป็นถุงมือแบบธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมหมอ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซต implant เนาะ นี่นะคะ อ๋อ ลืมไปเลยว่าบีต้องเตรียม อันนี้จะเป็น เป็น เป็น เป็นคำแนะนำนะคะ หลังจากที่คนไข้ ผ่าฟันคุดหรือว่าทำรากเทียมไปแล้วก็จะมีแบบนี้ เพราะบางทีถ้าเราบอกคนไข้อะไรเงี้ย หมอบอกคนไข้ บางทีก็อาจจะแบบว่าผ่านหูอะไรเงี้ย เพราะคนไข้ยังมีความรู้สึกแบบเอ้ยอะไรเงี้ย คือตื่นเต้นนะ เออ คือจำไม่ได้ว่า เอ้ย ต้องปฏิบัติตัวยังไงหลังจากที่ทำ implant เสร็จอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ให้คนไข้ด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ตอนนี้บีใช้เวลาเตรียมห้องแค่สิบนาทีเองเห็นไหม คือแบบว่าใช้เวลาแบบน้อยมากเลยตอนเช้า แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเออของขาดหรือเปล่า เพราะว่าบางทีคนที่ ผู้ช่วยก่อนหน้าเราของเมื่อวานเนี้ย บางทีเขาอาจจะเออลืมเติมส่วนนี้ส่วนนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะดูไปแล้วหลังจากนี้นะคะ บีจะรีบไปดื่มกาแฟ เพราะว่าคนไข้มาตอนแปดโมงเช้า บีก็ยังมีเวลาแบบประมาณครึ่งชั่วโมง ลมพัด มีเวลาครึ่งชั่วโมงเนาะในการดื่มกาแฟเข้าห้องน้ำ เพราะว่าตอนที่แปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยจะไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปดื่มอะไรนู่นนี่นั่นเลย เพราะว่าเราใส่ชุดที่แบบว่าอยู่ในการผ่าตัด แล้วก็คือหมวกคือทุกอย่างอยู่ในการผ่าตัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่ สามารถที่จะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปดื่มกาแฟได้ในช่วงนั้นเนาะ แล้วก็หลังจากที่คนไข้เสร็จบีคิดว่าไม่ถึงสิบโมงหรอก เพราะว่าหมอเขาค่อนข้างที่จะ เป๊ะมาก เป๊ะมาก แล้วก็แบบว่าทำเร็วทำเป๊ะมาก เพราะว่าเขาทำมานานแล้วเนาะ ก็เกือบสามสิบปีแล้วอะเออ นั่นแหละ ก็นั่นนะคะ เดี๋ยวบีคิดว่าไม่ถึงสิบ สิบโมง แล้วก็ช่วงนั้น คนไข้จะมาหลังจากนั้นก็สิบโมงนะคะ คนไข้คนที่สองเนาะ แล้วก็ช่วงนั้นนะคะ ถ้าเรามีเวลาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไปพักได้ เพราะว่าที่ทำงานบีจะไม่ fix เลยว่า เออ จะไปพักตอนไหนนี่มันคือเดินเข้าที่ห้องกาแฟได้ตลอด เออ จริงๆนะ แล้วก็แต่เพียงแค่ว่าเราต้องดูส่วนของเรา เออ สำหรับผู้ช่วยเนี่ยห้ามขาดห้ามอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราอยากจะ อ่า เพราะว่าถ้าต้องการอะไรในห้องเนี้ย ก็คือแบบว่าพร้อมตลอดอะไรอย่างงี้เนาะ อืม โอเค ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ขาดไปก็คือหัวกรอนะคะ เดี๋ยวบีจะไปเอาหัวกรอที่ห้อง อ่า ล้างเครื่องมือเนาะ ก็จะอยู่ที่นั่น นี่คือของที่เอาออกมาจาก ห้องฆ่าเชื้อนะคะ ก็มาเก็บเข้าที่เดิมเนาะ นี่นะคะ อันไหนที่แพ็คใส่ถุงก็แพ็ค อันไหนที่ไม่ได้แพ็คแบบนี้ก็เก็บเข้าที่จ้ะ
Melkein tiedän.
ทุกคนเสร็จสิ้นไปหนึ่งวันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว เราจะมาทำความสะอาดเนาะก็คือแบบว่า เก็บของเข้าตู้แล้วก็ทำความสะอาดห้อง เรามีหน้าที่รับผิดชอบห้องนี้แล้วก็ทำความสะอาดแค่ห้องนี้นะคะ ใครช่วยหมอห้องไหนคนนั้นก็ทำความสะอาดห้องนั้น หมายถึงว่าตามแบบว่า เอ่อแบบเนี้ยค่ะ พื้นโต๊ะพื้นเก้าอี้เออพื้นโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นั่งช่วยหมออย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าเช็ดทำความสะอาดเนาะส่วนพื้นนะคะจะมีเอ่อคนทำความสะอาดเอ่อมาทำตอนเช้าเนาะก่อนที่เราจะเข้างานเขาก็อาจจะมาแบบช่วงตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม บีก็จะเติมถ้าแบบว่าเหลือแบบอ่า etching แบบเนี้ยค่ะน้อยบีก็อ้าว ลืม etching น้อยก็จะเติมอ๋อ เพราะบางทีมันก็ไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ อืม อ่ะประมาณนี้ค่ะ ก็เราก็ดูอันไหนที่แบบเออแบบของขาดเงี้ยเราก็เติม นะคะ ป่ะตอนนี้เราก็ไปดูด suction กันดีกว่า เฮ้ย
No laitetaanko me työaikalistaa sit monet me tänään lähden?
Joo, laita sitten mä tiedän, että
Joo.
montako tuntia meni.
Joo, en mä muuten rupea nyt mitään.
Joo, laita vaan.
Katsele.
Se on parempi, joo.
Joo.
No, no, ei mitään.
นี่อันนี้คือทุกเย็นเราต้องดูด suction นะคะ ทุกคน ย้ายมาอีกห้องนึงนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะบีต้องช่วยหมอผู้ชายอีกคนนึงนะคะ ก็เขาจะประจำที่ห้องนี้เนาะก็ต้องมาช่วยที่ห้องนี้แล้วก็ บีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวบีจะจัด เทรเนาะจัดถาดนะคะสำหรับคนไข้ต่อหนึ่งคนเนี่ยให้มันเสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่มีคนรับโทรศัพท์เพราะว่าเขาท้องเสียทุกคน ก็เลยมาทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่มีคนเตรียมห้องให้บีเพราะว่าบีเริ่มงานบีเข้างาน สิบเอ็ดโมงสิบห้า ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเพื่อนคนที่อยู่รับโทรศัพท์เนี่ยเขาจะมาเตรียมห้องให้เราคือเขามีเวลาไงทุกคนเออนั่นแหละแต่พรุ่งนี้คือไม่มีใครอยู่รับโทรศัพท์เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็เลยมีเวลาเนาะ เออมีเวลาสิบห้านาทีก่อนจะสี่โมงเย็นนะคะก็เลยจะมาจัดเตรียมห้องให้เสร็จก็คือถ้าพรุ่งนี้มาเงี้ยบีก็แค่เปิด unit แล้วก็ นู่นนี่นั่นอะไรแค่นั้นเองเนาะคือถาดก็คือไม่ต้องเตรียมแล้วมาเดี๋ยวเรามาเตรียมกันเลยคนไข้พรุ่งนี้ก็จะตรวจฟันเนาะ นี่ ตรวจฟันมีอะไรบ้าง ก็ ต้องเตรียม กระจก แล้วก็อันนี้คือ Explorer แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ วัดขนาดความ ลึกของถุงฟันเออมีหินมีหินปูนหรือเปล่าเงี้ยนะคะเป็น เครื่องมือตัวนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้หนึ่งแผ่น คนที่สองก็ จะเป็นรักษารากฟัน แต่ว่าหมอคนนี้เขาจะแบบว่าถึงจะเขียนว่ารักษารากฟันก็คือแบบว่าจะจะอุดคลองรากฟันด้วยก็คือจะ พรุ่งนี้จะทำเสร็จหรือไม่เสร็จก็ต้องเอ็กซเรย์ดูก่อนเนี่ยปลายรากฟันที่อักเสบเนี่ย ดีขึ้นหรือยังเดี๋ยวเราก็จะเตรียม ฟิล์มเอ็กซเรย์ ซี่ฟันหน้าเนาะก็จะใช้อันนี้นะคะเป็นสีเขียวแล้วก็ฟิล์มเอ็กซเรย์เล็กหนึ่ง แล้วก็ คนที่สามก็คือจะโอ้อันนี้ก็คือจะทำ สะพานฟันแบบ ชั่วคราวนะคะก็คือจะเตรียมคล้ายๆแบบว่าอุดฟันแต่คือเราจะสร้างฟันขึ้นมาหมายถึงว่า ฟันอย่างนี้ใช่ไหมฟันซี่นี้ถูกถอนไปมันเหลือสองซี่อย่างเงี้ยเราก็จะสร้างฟันซี่นี้ขึ้นมาเออโดยการที่จะเชื่อมฟันเชื่อม เชื่อมสองตัวนี้เออพอพอจะเข้าใจเนาะแต่ส่วนมากจะทำเฉพาะฟันหน้าเนาะอันนี้ นี่ก็จะมีเป็นเครื่องมือทั่วไปมีกระจกมี Explorer มี อ่า forceps forceps ไหม ที่เรียกที่ไทยโอบีจำไม่ได้แล้วแต่คือภาษาฟินก็คืออาตุลานะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็จะมี อันนี้ ลืมภาษาไทยไปหมดเลยจ้ะตอนนี้คือแบบในหัวมีแต่ภาษาฟินอันนี้เนาะแล้วก็ จะ ใช้ ก็จะเป็นพวกหัวกรอต่างๆเนาะ ก็ใส่ไป แล้วก็กระดาษเช็คสูง โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนาะก็อีกสิบนาทีสี่โมงเย็นบีก็จะเลิกงานแล้วล่ะอืมเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละแต่ว่าห้องข้างๆนะคะ ก็ยังจะมีหมอที่ทำเฉพาะช่วงเย็นเนาะก็คือว่าให้คนไข้ที่เขาเลิกงานอะไรเงี้ยเออได้แบบมีโอกาสมาทำฟันช่วงเย็นบ้างอะไรเงี้ยอืมเขาก็จะทำงานตอนเย็นกัน โอเค ถ้างั้นบีกลับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้บีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่เนาะก็ถ้าอยากจะให้บีทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องฟันๆอะไรอย่างนี้อีกก็ขอกันเข้ามาได้เนาะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะคะ ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้แอบยุ่งแอบยุ่งช่วงบ่ายทุกคนกินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยยุ่งเลย อีกนิดนึงอันนี้คือล็อกเกอร์นะคะ ที่แบบว่าอยู่ที่ทำงานเนาะ ก็จะเป็นห้องเฉพาะเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิง อืม แล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่อันนี้ก็คือแบบว่าของที่ทำงานเนาะก็คืออ่าเราใส่ปุ๊บเนี่ยก็ ถอดแล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ห้องน้ำเงี้ย ก็จะมีคนอ่าร้านซักรีดเนาะเขามารับนะคะ นี่เนาะอืม ก็จะมีเยอะอะมีกางเกงมีอะไร อันนี้ของบีคนเดียว อืม แล้วก็มีเสื้อสีที่แบบต่าง แตกต่างกันไปอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะใส่สีอะไรก็มีให้เปลี่ยนเยอะแยะ แล้วก็รวมที่ใส่อยู่ด้วยเนาะสีนี้ อืม ไปะกลับกันเถอะ อ้าวลืมให้ดูไป อันนี้ก็คือรองเท้าคู่เก่าบี อันนี้คือคู่ใหม่ อันนี้มันจะเบากว่าบีชอบมากกว่าเนาะ อันนี้จะหนักๆหน่อย อืม อันนี้ที่ใช้ที่ทำงานเนาะ แนะนำเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อตามแบบว่าพวกอ่าที่เขาขายเฉพาะที่ในแผนกทันตกรรมอะไรเงี้ยมันจะแพง แนะนำให้ไปซื้อข้างนอก อันนี้บีซื้อสิบห้ายูโร อันนี้เจ็ดสิบห้ายูโร แพงมาก อันนี้คือเบามากเนาะ